ก็สวัสดีครับ Sirawit Channel นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวนะครับ นำเสนอขายนะครับเป็น โฟล์คเต่านะครับ ปี1969 นะครับ Volkswagen นะครับ สีครีมนะครับผมคันนี้ เดี๋ยวพาชมรอบๆนะครับ เสียงอาจจะดังรบกวนไปบ้างนะครับอยู่ติดถนนนะครับ ขออภัยด้วยครับ ก็สีรอบๆก็ สีทำมานานแล้วนะครับก็มี ผดมีผืดบ้างนะครับมีลอกบ้างบางจุดนะครับ รวมๆก็ประมาณสัก 70-80% ได้นะครับ บอดี้รถก็ มีหนามีบางนะครับบางจุด ตามสภาพนะครับ ก็คันนี้เป็นรถที่ทำสีมานานแล้วก็จอดมา เป็นระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับผมก็ มา service นะครับที่ service ไปแล้วก็มี รอบๆก็มีเปลี่ยนพวกยางนะครับ ยางขอบกระจกต่างๆนะครับเพราะว่าของเดิมหมดสภาพก็จะแข็งแตกลายงาแล้วอันนี้ผมก็เปลี่ยนแล้วนะครับ ก็มี service ก็มีเปลี่ยนกระบอกเบรกนะครับ รถจอดนานก็เปลี่ยนกระบอกเบรกไปแล้วนะครับ4ล้อ แล้วก็มี ที่ทำเพิ่มไปนะครับ แล้วก็ภายในนะที่เก็บงานเพิ่ม ด้านนอกก็จะเก็บประมาณนี้ครับ แล้วก็เครื่องเกียร์ก็เปลี่ยนพวก น้ำมันเบรกน้ำมันพวกของเหลวนะครับเปลี่ยนหมดละมีเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แล้วก็ น้ำมันเครื่องไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพาชมภายในนะครับ ภายในก็จะเป็น เบาะเดิมนะครับเป็นเบาะหนังเดิม ตามสภาพนะครับมีขาดบ้างเล็กๆน้อยๆด้านหลังก็ยังเป็นเบาะหนังเดิมอยู่นะครับ แล้วก็แผงประตูอันนี้แผงประตูเก็บมาใหม่นะครับแผงประตูทำมาใหม่แล้ว ภายในด้านหน้าได้เป็นพวงมาลัยกระเช้านะครับคันนี้พวงมาลัยกระเช้า พื้น พรมด้านหน้าด้านล่างนะครับก็คือ ทำมาใหม่นะครับ ก็มีแอร์นะครับผมคันนี้ มีแอร์สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ ชิ้นนี้นะครับเปลี่ยนมาแล้ว พื้นข้างนะครับ บันไดข้างนะครับเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เบาะเดิมโครงเดิม ภายในก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องด้านหลังครับผม ห้องเครื่องด้านหลังก็สภาพประมาณนี้ครับ เป็นเครื่องรหัส F นะครับน่าจะเป็น F 1300เนาะ เป็น port เดียวครับ port เดียว คาบูน่าจะเบอร์30นะครับ เป็น blue coil อันนี้เป็นคอมแอร์ พวก ระบบ จานจ่ายนะครับจะเป็นทองขาวอยู่นะครับทองขาวพวกสายหัวเทียนพวกอะไรทองขาวผมก็ไล่เปลี่ยนเช็คหมดแล้ว แล้วก็ระบบ เชื้อเพลิงนะครับพวกท่อต่างๆครับก็ไล่เปลี่ยนใหม่ทั้งระบบ ล้างถังด้านหน้าล้างท่อที่ส่งน้ำมันมาหลังห้องเครื่องให้หมดแล้วนะครับ พวกระบบไฟสายไฟอันไหนที่ไม่ดีก็ไล่เก็บไล่เช็ค นะครับให้แล้วนะครับ ระบบไฟหน้าไฟหลังไฟเลี้ยวใช้ได้หมดนะครับ ไฟฉุกเฉิน ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ สตาร์ทเครื่อง ต้องเร่งช่วยนิดนึง ก็ตั้งเดินเบาไว้นะครับ จะลองเร่งดู ก็ประมาณนี้ครับผม ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมคันนี้ โฟล์คเต่าปี 1969 นะครับ คันนี้ผมขอ <coughs> นำเสนอขายอยู่ที่ราคานะครับ 300,000 บาทนะครับผมพร้อมโอนนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาที่ Sirawit Channel ได้นะครับ เบอร์โทรก็ 088 280-8645 นะครับ รถจอดอยู่ที่หนองแคสระบุรีนะครับผมสนใจก็โทรติดต่อเข้ามาครับมาชมตัวจริงมาลองขับดูได้นะครับ โอเค ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่สนใจก็กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีรถ ใหม่ๆเข้ามาก็จะมารีวิวนำเสนอ ให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ได้รับชมกันอีกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ